สวัสดีครับพี่น้องมาพบกับบ่าวโน่ ชาแนล คือเก่าครับพี่น้องมื้อนี้บรรยากาศตอนนี้เฮาก็อยู่ที่ครับผมโรงเกลืออรัญประเทศครับพี่น้องสระแก้วนะครับพี่น้องอันนี้ก็เป็นบรรยากาศครับผมเฮาก็มาฮอดตั้งมื้อเช้าแล้วล่ะพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็ได้ขับมอเตอร์ไซค์นะครับพี่น้องเฮาก็ได้ไปเช่ามอเตอร์ไซค์เพื่อนนะครับผม ครับผมกับมีร้านเสื้อผ้าหลายอย่างครับพี่น้องอยู่ที่สระแก้วครับผมอรัญประเทศสระแก้วเด้อครับพี่น้องจังหวัดสระแก้วเวลาเขตชายแดนไปแล้วพี่น้อง โอ้ มาโน่กับมาหาเมืองเสื้อผ้านะครับผมฟังนี่เป็นลายสก๊อต โอ้สวยๆเลยบ่รู้ว่าเพิ่นส่งตัวจักบาทผู้นี้ โอ้ของแท้บ่รู้ว่ามือหนึ่งมือสองครับผมเสื้อผ้าลายครับพี่น้องเสื้อผ้าลายขนาดเลย มาโน่กับซื้อของแปรแล้วแล้วล่ะ ตอนนี้ก็ดีมาเมืองชุดกีฬาเอามาเมือง นี่แหละร้านนี้แหละมาเมือง ครับผมตอนนี้เราก็มาดูชุดกีฬานะครับพี่น้องตอนนี้ก็มาเมืองชุดกีฬานะครับผมคุณเพิ่นก็เลือกอยู่ด้านในพุ่นนะครับพี่น้องอันนี้เฮาก็ฮอดร้านชุดกีฬาแล้วเฮาก็ขับมอเตอร์ไซค์มานะครับผม ขับมอเตอร์ไซค์นะครับผมเฮาสิมายางบ่ได้เด้อครับผมตลาดโรงเกลือย่างใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ยของขายเต็มเลยครับพี่น้องของขายเต็มเลย ตอนนี้กำลังมาหาเลือกเมืองชุดกีฬาสรุปว่า ร้านนี้บ่ถูกใจบ่ได้นะครับผมเดี๋ยวไปร้านอื่นต่อ อ่า ตอนนี้ก็ได้ ผู้ย่างไปหาครับผมเอาเดินหาชุดกีฬานะครับพี่น้องตอนนี้ซื้อไปใส่เองนะครับเขาสิซื้อไปใส่เองถ้าเป็นชุดตรงนี้เพิ่นขายชุดละร้อยครับผม จักเอียงแน่ดอก อ่า ชุดละร้อย มีหลายแบบหลายอย่างเครื่องมืออุปกรณ์เต็มเลยครับพี่น้อง สวยงาม อ่าตอนนี้เขาก็มาเลือกร้านที่สองนะครับชุดกีฬามาเลือกร้านที่สองนะครับตอนนี้ บรรยากาศ
ร้านเย่นั่นไหม
มามาเฮ้า ร้านที่สองบ่มี ครับพี่น้องบ่าวโน่ที่พามาเมืองบรรยากาศอยู่ที่ครับผมอรัญประเทศตลาดโรงเกลือสระแก้วนะครับพี่น้อง เนี่ยผู้คนมากมายครับพี่น้อง อ้าวเขาก็มาหาเมืองชุดกีฬานะครับตอนนี้ยังไม่ได้เลยอ้าวอันนี้สวยงามอยู่นี่ เสื้อกีฬา โอ้สวยสวย แล้วแต่มักนะครับมีหลายสีครับพี่น้องแล้วแต่ผู้มัก แต่ที่มี จักรยานเพิ่นมาหาเลขขายของนำตลาดนะครับผม <laughs> อ่าตอนนี้กำลังเลือกอยู่นะครับผม ตัวละเท่าไหร่ ฮะ
ตัวละร้อย
นี่เด้ สีใดนี่หนูใส่บ่ได้เด้ ได้ปะ